นี่คือแม่ นี่คือเจ้าพระยาได้ขับอยู่ข้าง แถวทรงวาดนะครับมื้อนี้ออกมาถ่ายเจ้าพระยาน้ำ ไหล ใสนะครับกับบ่มีเรือหรอกครับ เบิ่งตามสภาพความเป็นจริงครับนี่คือเจ้าพระยานะครับ เคยถ่ายเห็นแล้วก็มาถ่าย ทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งนะครับ ในความเป็นจริง ก็คือเจ้าพระยานะครับไหล ฝั่งตรงข้าม ครับขอบคุณ นั่นคือเรือโดยสารนะครับผ่านไปแล้วครับ จอดท่าวัด